โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ ผมบัวน้อยกันอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันตอนเช้าวันนี้จะมารีวิวปืน สักประมาณ2ปืนนะครับ มาจากปืนนี้ปืนแรกเลย เนี่ยครับ2วันปืนนี้สีชมพูที่ ผมขอใช้สูตรอันนี้ก่อนนะครับ ไหนดูดิ อันนี้ก็มีสูตรแกตลิงเหมือนกันนะครับ นี่ครับสูตรแกตลิงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ มาจริงหรือเปล่า เมื่อกี้บักใช่ปะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูครับใช่เปล่ามีไหม อุ้ยเหี้ยไม่ได้อะไรเลย เหี้ยไปปรับว่าอันนี้กูก็มีอยู่ 80,000 เอง เย็ดแค่ ไปรีวิวกันเลย ทำไมไม่มีคนวะ อ้าว ไม่เล่นสักงั้นกูปิดแม่งเลย ไม่มีคนเล่น โดยนี้ก็ได้ ตอนนี้ โอ้โหมีแต่ห้องเต็ม เอาด่านนี้ก็แล้วกันนะครับ
Go, go, go! Rebels win!
อ้าวชนะอีกเย็ดเค ยังไม่ได้เล่นเลยหัวขวยเลย
Smoke out!
เริ่มเลยไปคนเดียวก็เชิญนะครับ คุณจะเล่น สักประมาณไหนก็แล้วแต่ครับ ก็ผมบอกดีกว่าผมไม่เล่นครับ แม่งเยอะเกิน เสียเวลาเปล่าๆเลย
Smoke out!
ไม่เล่น อะไรให้กูเอาด่านนี้กูไม่เล่นละ เอาด่านนี้ มาเด็ดขี้มาแล้ว
Go, go, go! Round start.
กันคอคันตีนได้
Bomb picked.
เลยเลย
Smoke out!
นะครับสภาพปืนจะเป็นแบบนี้ครับ เล่นไม่ค่อยโหดนะครับ
Fire in the hole! Double kill!
โอ้ยนี่มาทำไมไม่เอา ว่าดินแดนดีอยู่ครับ ขนาด ต้องไปกลับมาดูฝั่ง โดนสไนด์ลวกไป เอาไปดูฝั่งนี้อีกที ไปดูระเบิดดีกว่า มีคนป้อมเฉยเลย
Bomb.
เย่ได้แล้วครับ
Round start. Bomb picked.
ใครจะแลกปืนวะ ธรรมดาธรรมดา เพียวเพียวเปรี้ยวเปรี้ยว อร่อยอร่อย การหาเพื่อตามสบาย
First blood.
แล้วแต่มึงจะคิด
Invincible.
อีกละ
Bomb planted.
โอ้โหแม่งโหดทิพย์
Round start picked.
กูโดนสวยด่าไปละแม่งดูมีแต่คนในตำนานโอ้โห ต่างนี้กูไปเล่นซะก็ แต่เฮ้ยแล้วดี มา มา
First blood. Double kill.
ครับ
Be set.
มันโอดนะ กูขอ
Reloading.
กูขอ กูขอ
Double kill.
เจ้า โอ้ยเหี้ยยัดแค่
Bomb planted.
จักเป็นหาอะไรของมัน
Fire in the hole.
ไม่เป็นเหี้ยอะไรจะได้เล่นเลยเจ็ดเค
Fire in the hole! Fire in the hole!
ดักตรงนี้ก่อนนะครับว่ามีใครจะโผล่ล็อกครับ โอ้ยเฮียนี่มาทำไม กูไม่ต้องการเลย พวกไปเลย กากมาก จนออกเลย โอ้โห ก็ค่อยมาฝึกฝีมือใหม่โคตรโหดเลย ผมไม่เล่นละแม่งโคตรโหดมากเลย โอ้โคตรโหดมาก